อยากติดตามข่าวแสบๆนัวๆนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube วันบันเทิงนะครับ ผมแล้วพี่น้องจะได้พบกับความแสบความนัวนะครับของข่าว อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นำเด้อ
ก็เป็นคนที่สนิทค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
อ่าใจแข็งอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แข็งค่ะ <laughs>
แต่มันก็มีคนแอบว่าเอ้ยมุกจริงๆแล้วมุกก็มีคนดูอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็มีคนคุย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้แบบมีอะไรมากไปกว่านั้นค่ะ
อ่า
ในวงการด้วยใช่ไหม
คะ
เป็นคนในวงการด้วยใช่ไหมคะ
เป็นคนในวงการด้วยใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เวลามุกคุยกับใครค่อนข้างใช้เวลาอะค่ะ
เออ เออ
ยืนยันว่ามีคนคุยไหม ก็มีเรื่อย ๆ อะค่ะ <laughs> ก็ใช่ มันก็ถ้าเรารู้สึกว่า ทัศนคติไม่ตรงกัน เราก็แค่หยุด ไม่พูดดีกว่าค่ะว่าเป็นใคร
ค่ะ
เห็นใจครับผมเห็นใจแล้วสงสารมุกมากๆเพราะช่วงเราก็มีให้กำลังใจไปทางเขาแล้วเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นไม่อยากให้คนไปรุมว่าเขาซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างเงี้ยครับคือเราก็ให้กำลังใจไปเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องมีมันก็หน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อยที่คนเข้าไปว่าเขาโดยที่ยังไม่ได้รู้สายปลายเหตุว่ามันคืออะไรคนก็ค่อนข้างเข้าไปว่าเยอะ
แล้วจริงๆเรื่องราวมันคืออะไรคนพิเศษที่น้องพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
คือเราหรือคือใคร
จริงๆแล้วผมว่าเขาเป็นคนสวยน่ารักแล้วน่ามองและมีเสน่ห์มากๆแล้วเป็นคนเก่งและคนดีมากๆมันไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายๆคนจะเข้ามาให้ความสนใจเขาอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาพูดคุยกับเขาอย่างเงี้ย ไม่แปลกครับผมว่าไม่แปลก
ทีนี้พอ
แสดงว่า เราก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาเหมือนกันที่โดน
ห่วงครับห่วงเพราะว่าคือ มันเอนไปทางที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
อืม
บางคนก็ว่าเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปในทิศทางที่ว่าคบหลายคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ประมาณมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากให้มองกว้างๆว่า เขาสามารถมีเพื่อนได้เยอะมากๆที่อยู่ในช่องเราก็ดีอยู่ต่างช่องก็ดีเพื่อนเขามีทั้งเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสามารถเป็นเพื่อนกันได้พูดคุยกันได้การที่เขาบอกว่ากำลังคุยอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะกำลังจีบอะไรกับใครอยู่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันให้คำแนะนำปรึกษากันเหมือนกับที่เราแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจทั้งในบ้านของเข้มและบ้านมุกและบ้านเข้มมุกอะไรเงี้ยทุกคนจะเข้าใจ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อย่างที่บอกเมื่อตั้งแต่แรกๆเลยทุกคนเข้ามา รักเราในเรื่องของผลงานมาก่อนในผลงานและกระแสก็ตามมาแล้วทุกคนก็เริ่มลุ้นขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วฐานหลักๆของเราคือทุกคนมาจากละครของเราผมก็เลยมั่นใจในตัวทุกคนว่าทุกคนยังพร้อมที่จะเชียร์เราแล้วก็เข้าใจเราทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นมุกหรือผมอะไรอย่างเงี้ย
มีได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมคะเพราะว่ากระแสมันมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกให้ตั้งใจทำงานกันเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในวัยของการทำงานเพราะทั้งมุกและผมก็ยังอายุยังไม่ได้แบบว่ายังไปถึงจุดที่เราต้องไปโฟกัสเรื่องความรัก ตอนนี้เราก็มีละครด้วยกันแล้วก็พร้อมที่จะทำงานของเราทุกเรื่องออกมาได้ดีไม่ว่ามุกจะคู่ใครหรือว่าผมจะคู่ใครเราก็ต้องตั้งใจทำงานไปก่อนดูโฟกัสที่เรื่องงานไปก่อนเนี่ยครับคือจริงๆแล้วเราดูแลกันเป็นครอบครัวเราดูแลกันให้คำปรึกษากันไม่ว่าจะเป็นผมพี่หนิงพี่ต่อหรือว่ามุกดาเองเราให้คำปรึกษากันที่ดีมาตลอดเราอยู่กันเป็นครอบครัวมาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่เกิด คำว่าอึดอัดหรือเกิดคำประเด็นคำถามในใจของเราตลอดจะไม่มีครับเราก็ดูแลกันไปเรื่อยๆเจอกันเรื่องไหนเราก็ดูแลกันไปเราไม่ได้เข้ามาแข่งกับใครอยู่แล้วฮะเราไม่ได้เข้ามาแข่งกับใครอย่างที่บอกครับว่าเราเข้ามาเป็นครอบครัวกันเรามีอะไรเราปรึกษากันเราก็มีข้อบกพร่องที่มุกมองเห็นเรา แต่ละคนก็มีข้อบกพร่องของตัวเองที่สามารถแนะนำให้กันได้พูดกันได้ตรงๆได้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมให้สัมภาษณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมยังดูแลกันเหมือนเดิมเพราะเราต้องเจอกันอีกในระยะที่ยาวมากๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเจอกันเราก็ยังเหมือนเดิมดูแลกันเป็นปกติอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่เราสามารถช่วยได้เราก็ช่วย
เท่าที่คุยตอนนี้มุกดาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นฝ่ายโดนเนาะ
ฮะ <laughs> ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้จะดีขึ้นนะ <laughs> ดีเขาจริงๆมันประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยฮะก็มุกก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงเข้าใจเขาคงเข้าใจแล้วทุกคนจะเข้าใจฮะเอ็นดูพวกเราเลยครับผม <laughs> เอ็นดูพวกเราฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานด้วยครับ
เรือไม่ล่มนะเรือยังไม่ล่ม
ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ
แล่นเร็วเลย
ตามกระแส แรงลมแล้วก็แรงคลื่นเราก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ต้อนรับคนช่วยพายอีกไหมคะ
แต่เราก็มีแรงใจเนอะ
ๆฮะ
เราก็มีแรงใจเนอะ
ครับก็มีแรงใจก็ช่วยกัน
ให้พายกันต่อได้เนาะ
ครับผมพายคนละข้างไปด้วยกันนะ
กำลังเชียร์อยู่เนี่ย
เชียร์ต่อไปเราอย่าแผ่ว เราอย่าแผ่วพายกันต่อไปทุกวันนี้เขาติดเทอร์โบให้กันแล้วนะ ก็มีจังหวะน่ารักน่ารัก
แรงแรง
เรือมันแรงฮะ
ครับ